ครับมื้อนี้สิพามา format แฟลชไดรฟ์นะครับของ เครื่องคีย์บอร์ด Melody เอ เค เอ็กซ์ สิบ เอส เนาะครับเนาะค่ายใหม่ อันดับแรกเราเสียบแฟลชไดรฟ์เปล่าเข้าไปปุ๊บแล้วก็สั่ง คำสั่งมา ยู เอส บี device นะครับ มันคือเข้ามาสู่ยุคหนา ยู เอส บี นะครับแฟลชไดรฟ์เราแล้วสั่งคำว่า format คือล้างทิมครับผม format แล้วก็กดตกลงหรือโอเคนะครับเนาะมันก็สิ format ถ้าสักครู่ครับผม รอสักครู่ หลังจากนั้นก็กดโอเค มันว่า format complete ก็แสดงว่ามันเลี้ยวก็กดตกลง แล้วก็ exit ออกมา หลังจากนั้นเข้าไป เอ่อ global setting ครับผม global setting แล้วเข้าไปคำว่า utility เนาะครับเนาะ แล้วเฮาสิเอาข้อมูลม้วน ของเครื่องนี่เข้าไปไว้ในนี่ก่อนอันดับแรกคือ export information ครับผม export import แปลว่านำเข้า export แปลว่านำออก ไปสู่ แฟลชไดรฟ์ นะครับ แล้วก็ backup ไว้ในหันนะครับปั๊บกด backup ก่อนครับ ตอบโอเค มันก็สิ backup เข้าไปไว้ในหัน ประมาณร้อยสิบเอ็ดนี่แหละ อ่ะเลี้ยวเลี้ยวห้องกดนี่ปั๊บ จากนั้นกด exit ออกมานะครับ exit ออกมาแล้วถอดแฟลชไดรฟ์ออกมา เราจะสร้างไฟล์ PAD สี่เสียงนะครับ ใส่ไว้ในสื่อ สื่อ PAD เป็นสื่อของเราเอง PAD ที่หนึ่งของเราเอง เอาสี่เสียงเข้ามาในแฟลชไดรฟ์ตัวว่างหันนี่แหละนะครับ ที่เราเตรียมเสียงไว้แล้วเช่นเสียงนกเสียงไก่เสียงกาเสียงหยังก็แล้วแต่ เอามาใส่แฟลชไดรฟ์ตัวที่เรา backup ว่างหันนี่ นะครับแค่สี่เสียงนะครับ PAD ละสี่เสียง อ่าสองแล้ว เสียงนกกับเสียงนกเสียงนกเขานกกดปูด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเสียง ไซเรนกับตุ๊กแกซะเอา เตรียมไว้แล้ว เพื่อให้ความ นี่ของคลิปมันสั่นลงนะครับ อันนี้ใส่ในแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ตัวเดียวเขาเสียบนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เขาไป ดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมแนบไฟล์ไปให้นะครับ เขาเรียกว่าโปรแกรม Grand Suite เนาะ Setup ลงเลยครับเน็กไปเลยแล้วก็ มีไอคอนสีเขียวดำๆดอก Grand Suite อยู่หน้าจอคลิกขึ้นมานะครับ อย่าลืมเชื่อมต่อสายนี่ก่อนเด้อ นะครับ นะหลังจากนั้นจอนี่สิเปลี่ยนไปได้ป่ะนี่จอนี่สิเปลี่ยนหน้ามืดได้หลังจากเป็นจอสีแล้ว หลังจากเขาเชื่อมต่อกับคอมแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่นี่ โปรแกรม GrandSuite เนี่ยมันสิแปลงไฟสไตล์แฝงแปลงไฟจังหวะของยามาฮ่าเป็น เป็นเป็นของ ใส่ครับ คีย์บอร์ด Medeli AKX สิบ เอส ได้เนาะครับเนาะ เป็นสไตล์ก็เปลี่ยนจากของ Yamaha เป็นตัวนี้ได้เลย หรือ Arpeggio นี่ก็ได้นะครับ หรือ Sound นี่ก็ได้ หรือ Pad นี่ก็ได้ หรือ Release ก็ได้ คำว่า Pad เนี่ยมื้อนี้สิมานำเสนอเรื่อง Pad ก่อนเนาะ เรื่อง Pad ก็ กด new นะครับเนาะตัวนี้ new audio link pad นะครับ แล้วเข้าไปเลือก บ่ได้เลือกนะครับ ตั้งชื่อเลยครับ ตั้งชื่อ pad ที่เฮาสิตั้งก่อนเด้อ สี่อันเฮาสิตั้งร่วมกันในหัวข้อแรกนี่ ตั้งคำว่า pad อ่าสมมุติ pad ชื่อผู้นั้นผู้นี้โลดนะ ชื่อผมสิตั้งชื่อผมเนาะ pad คม หนึ่งอ่า สั่งหลายๆ pad ก็ได้ pad ละสี่สี่เสียงเนาะครับเนาะ pad คมหนึ่งแล้วผมสิบันทึกปั๊บเลยเด้ นะครับ หลังจากนั้นผมจะไปเลือก pad ที่หนึ่งครับนี่ จี้กล้องเข้าไปนี่ pad ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ที่ไปเลือกเอาเสียงที่เขาลงแฟลชได้ไว้นี่แหละนี่แฟลชได้ผม เป็นนกเขา แล้วก็กดเปิด นี่กดเปิดรูปก่อนแล้วก็กดฟังเสียงนกเขาหนึ่งครับ นี่ครับนี่เสียงเสียงดังอยู่ที่บอร์ดเท่าพี่เด้ พอดีเสียงที่สองผมเสียวเสียงนกปูด สองนี่ผมกดเปิดลูปสีสีแดงแล้วก็เปิดฟัง นี่ครับนกปูด โอเควันนี้ pad สาม ผมเสียวเสียงไซเรนไทยอ่ะ เปิดแล้วก็เปิดลูปปั๊บแล้วก็เปิดเพลงฟัง นี่ได้แล้วนะครับ อันที่สี่ เอาเสียงตุ๊กแก ต้องเป็นนามสกุล wave นะครับเด้อมันจะเฮ็ดไง เอ็ม พี สาม ก็น่าสิได้อยู่แต่ว่าผมมักเสียง wave มันมันชัดเจนกว่า นะครับ นะครับตุ๊กแก โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเขากดกด finish ก่อนครับนี่ หลังจากได้แล้วนี่กด finish เด้อครับเด้อ แล้วมันจะบอกว่า save เป็นชื่อนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าครับว่าซั่นบันทึกว่าซั่น มับโหลดมันก็บอกว่า success save success โอเคบอกว่าแล้วแล้วก็ตกลงเลย ปิดตัวนี้ออกไปเลยครับบัดนี้ ครับ ปิดตัวนี้ออกไปเลยปั๊บ บาดที่นี่หน้าจอมันนี่กลับขึ้นมาคือเราครับหน้าจอตัวนี้เนาะ จากหน้าดำมันนี่เป็นนี่เพราะว่าเขาเขาปิดโปรแกรมเดียวนะ แล้วก็ถอดการเชื่อมต่อกับตัวนั้นก่อนนะครับ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์จากเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมาเสียบ ที่เครื่องตัวนี้เนาะ นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ บาดนี้เขามา select select หาไฟไฟ PHRASE PAD เนี่ยครับ PHRASE PAD เนี่ย PHRASE PAD อ่านว่าเนาะ select ปั๊บมันนี่มาหน้า พิเศษคือหน้า หน้าไอ้ของโรงงานก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ว่าหน้า user แต่ว่าเฮาดิเอามาพี่ได้ป่ะนี่ หน้า ยู เอส บี เฮาเฮ็ดพี่เฮาสร้างใหม่นี่ ชื่อว่า PAD คมหนึ่ง นะครับเฮามาลอง test เบิ่งเสียงที่หนึ่งเสียงอะไร นั่นได้เลยครับปิดปั๊บเสียงที่สองเสียงอะไร เสียงที่สามเสียงอะไร เสียงที่สี่เสียงอะไร อ่า โอเคครับนี่คือผ่านเนาะการสร้าง PAD เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้สักก่อนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกคนสวัสดีครับ